ขอต้อนรับเข้าสู่งานมหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสินค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด จัดงานหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน ส่งเสริมการท่องเที่ยว ในงานประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ปี 2568 วันที่ 7 มีนาคม 2568 เวลา 9:30 นาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และอาหาร มหกรรมหมอลำเฟสติวัลร้อยแก่นสารสิน โดยมีนายวิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสมศักดิ์สาโดด วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมงาน ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อยกระดับการบริการและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ต่อยอดวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จัก พร้อมการออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป ผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้ประชาชนชิมช็อปสินค้าและบริการ นำมาสู่การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมถึงมีการแสดงหมอลำที่เป็นศิลปะการแสดงถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของภาคอีสาน จากศิลปินพ่อครูแม่ครูหมอลำ และเครือข่ายสมาคมหมอลำอีสาน เช่น หมอลำชวีวันดำเนิน ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นายทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีพื้นบ้านอีสาน เป็นต้น
ขอเชิญพี่น้องแฟนมาเที่ยวขอนแก่น
จากอาแต่เพียงร่างกายความรักไม่ไหวไม่ถ่ายไม่ถอน